มีเงินเหลืออยู่ในธนาคาร เงินเดือนนั่นแหละที่ต่ำที่สุดในประเทศไทยนะบำนาญ แปดพัน เก้าพันนะมั้ง จะไปซื้อถุง ถุงปุ๋ย ซื้อแล้วก็เก็บขวดไปตามข้างถนนเนี่ยเนี่ยตามถังขยะ เก็บไป ใส่ถุงดูสิ จะทำดูสถิติวันหนึ่งมันจะ ได้กี่บาท มันลำบากจะแค่ไหนก็ลองดูเนาะ อืม ถือถุงไป แล้วจะก็ไปเปิดถังแต่ละถัง ก็แต่งชุดเรียบร้อยนะนี่แหละ การบำนาญไทย แล้วก็ถือไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน มีใครกล้าทำให้ผมไหม ไม่มีหรอก ดูอย่างคนบางคนเขาให้ไปยี่สิบล้านสามสิบล้านให้ออกไป แล้วยังวิ่งกลับมาอีก มันจะมาสร้างความวุ่นวายอะไร แบบทักษิณว่าล่ะพาลิตไซเคิล ทำไมเงินหมดแล้วเหรอ วิ่งไปวิ่งมากันอยู่ มันไม่มีนะอ้าวตายแล้วกูจะหา ขวดที่ไหนขายล่ะคราวนี้